สวัสดีค่ะ
ในวันที่เราทำการถ่ายภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สถานที่สบายๆสำหรับคู่บ่าวสาวจะได้พักผ่อน แต่งตัว แต่งหน้า ช่างแต่งหน้าต้องเป็น professional สำหรับแต่ง wedding ไม่ใช่ช่างที่มาจากร้านทำผมทั่วไป เพื่อที่เจ้าสาวจะได้มีความมั่นใจว่าตัวเองสวย และพร้อมไปด้วยสีหน้าที่มีแต่ความสุข
สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ คือการแต่งงานที่สุดแสนจะโรแมนติกหรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า white wedding นั่นเองนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ คนที่สวยที่สุดวันนี้ก็คงจะไม่พ้นเจ้าสาวนะครับ และนี่ก็คือ จุดเริ่มต้นของความสวยงามครับ นอกจากที่จะถ่ายภาพเซตหลักๆเซต main แล้วนะครับ ผมยังชอบ snap ภาพพวกนี้เก็บเอาไว้เพื่อที่จะได้ลงอัลบั้ม wedding เอาไว้ดูตราบชั่วฟ้าดินสลายครับ ตัวผมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่างภาพคนอื่นผมคิดว่าเริ่มแพ็คกระเป๋าแล้วกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย แดดก็ไม่มีเลยแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่า อากาศแบบนี้มันจะเหมือนกับดอกตกขนาดยักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีเงาไอ้ที่น่าเกลียดน่าเกลียดใต้ตาครับไม่มีปัญหาอะไรครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตอนนี้นะครับผมได้ backlight มาเต็มที่เลยครับเห็นไหมครับที่ผมของนางแบบทำให้ดูแบบ ไม่ว่าจะตัวโมเดลก็ตามหรือว่าตัว ภาพนะครับมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับ โอเคครับต่อไปจะถ่ายช็อตนี้ ให้ซีเจลงมายืนอยู่ข้างล่างแล้วก็เอมม่านั่งตรงนี้แล้วก็กระโปรง อ่าฮะโอเค นี่ครับประมาณนี้นั่งประมาณนี้ เจยืน สำคัญมากครับพวก ชุด wedding เนี่ยนะครับด้วยความยาวของมันนี่ค่อนข้างที่จะยาวมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราต้อง position มันให้ถูกที่นะครับแล้วมันจะสวย เอาหน้า จะสามารถซับตรงนี้ครับ โอเคจะต่างเลย โอ้ดีมาก ดีครับ มองไปในทะเลครับไกลๆ โอเคสวย โอเคการเอ่อการโพสท่านะครับบางครั้งเนี่ย แล้วแต่อารมณ์ของภาพนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเวลามองกล้องแล้วมันรู้สึกว่าแบบ แข็งเกินไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะเดินสายตาไปทางทางอื่นนะอาจจะเป็นมุมที่สูงหรือว่ามุมต่ำลงแต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และวงบินนะครับว่าเราจะ position ตาเขายังไงเหมือนกับผ้าเนี่ยครับ เวอร์ช็อตนี้สวยมากคราวนี้เนี่ยที่อยากจะเน้นคือเมื่อกี้เราได้แบบช็อตอารมณ์แบบเหมือนแบบมองมาเมือไปแต่ตอนนี้อยากจะได้แบบมองกล้องมาเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อน position เดิมแต่ว่าหน้า โอเค ขอเอาเจ้าสาวหน้าซบไปตรงนี้ครับ ลงมาอีกนิดนึงโอเคสวย ดีมาก perfect หนึ่งสองดีครับธรรมชาติมาก หนึ่งสอง สวยจริงๆ โอเคขอ ขอแบบ เอ่อมีความรักกันอีกนิดนึงครับหน้า เอาหน้าซบไปก่อนเอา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 ให้ก็ชอบเอาหัวชนกันหน้าผากชนนะ อ๋อโอเคดีมากอันนี้ดีมาก โอเคสวยครับ หนึ่งสองอีกช็อตนึงโอ้โหเยี่ยมจริงๆอันนี้ ดีครับ หนึ่งสอง สุดยอดเลยภาพนี้ช็อตนี้เยี่ยมจริงๆถูกใจครับ เรื่องอย่างครับคือเรื่องชุดนะครับเห็นสังเกตได้ว่าเป็นชุดขาวหมดอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง overexpose เนี่ยนะครับมันจะแบบ burn นะครับเพราะถ้าเกิดเจอแดดมากๆเนี่ย ตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจเราถ่ายไว้ให้ normal หรือว่า under นะครับแล้วเราไปแก้ในซอฟต์แวร์ที่หลังเดี๋ยวตีกิโซจะโชว์วิธีใช้ Dodge and Burn Tool ให้ท่านผู้ชมดูได้ดูกันครับ โอเคตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเอ่อผมบ้างครับขอเป็นกำแพงข้างหลังมาดีกว่าคิดว่าน่าสนใจดี บางที คู่บ่าวสาวเนี่ยรักกันจริงแต่ว่าบางทีก็เครียดขึ้นมาก็บางทีเรื่องเรื่องนี้ครับเป็นธรรมดาครับ เขาเรียกว่าเหลือนะครับแต่คราวนี้เราก็ช่วยได้ก็คือ คุยโจ๊กสนุกสนานเฮฮาแล้วสุดท้ายก็หายเองนะครับ เดี๋ยวที่ที่ดูว่า มันเปิดข้างหลังนิดนึงอ่า เออก็เปิด อ่า อันนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ต้องระวัง background นิดนึงนะครับช็อตนี้เพราะว่าถ้าเกิด ผมยิงทีเดียวเจอทีมฟุตบอลตรงนู้นแต่ว่าผมเล็งไว้แล้วนะครับว่าจะตรงไหนที่จะดีที่สุด เอ็นหน้าผู้ใช้มองตรงนี้นิดนึงมองหลบอ่าฮะแล้วก็ทีเดียว ไปอ่า ดีครับ สวยสวยสวยโอเคครับ อีกอย่างหนึ่งที่เอ่อ มีประโยชน์มากนะครับถึงถึงผมจะใช้เอ่อ ยี่สิบสี่เลนส์วายตรงนี้แต่ว่าผมเปิด นับว่าหมดเลยหนึ่งจุดสี่ก็ช่วยละลาย background ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญครับไม่ว่าเราจะใช้เลนส์อะไรเวลาถ่าย beauty portrait หรือว่า เอ่อ wedding อย่างเงี้ยเราควรจะคำนึงถึง background มากอย่าให้ background ลบจนมา แข่งกับ subject ของเราก็คือคู่บ่าวสาวนะครับอย่าให้ background มามาเด่นกว่าคู่บ่าวสาวของเรานะครับ ดูครับ หนึ่งสอง ขยับนิดนึง ดูครับหนึ่งสอง ดูครับ หนึ่งสอง สวยมากสวยมากมองทีเจอ่าฮะดีสวยอันนี้ดีมากดีมาก โอเคครับ รูปดี นี่นะครับ ผมสมัยสมัยฟิล์มผมถ่ายประมาณเอ่อ ห้าหกม้วนกว่าจะได้กว่าจะบิ้วอารมณ์นางแบบได้ที่ก็เหมือนกับดิจิตอลเหมือนกันนี่ยิ่งสบายใหญ่ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่มีเลย โอเคครับ อีกสิ่งที่เอ่อสำคัญและต้องระวังไว้นะครับคือนี่ครับไทยมุงครับเพียบเลย เราไม่ได้เชิญมานะครับเพียงแต่ว่าเวลาเรามีเครื่องไม้เครื่องมือและทำท่าเหมือนถ่ายแบบโปรๆเนี่ย เจอทุกครั้งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปเจรจาแบบเพราะๆหน่อยนะครับอย่าไปไล่เขานะครับเพราะฉะนั้น เขามีสิทธิ์ที่จะดูเหมือนกันแต่ว่าเราขอเขาก่อนว่าช่วยหลบไปข้างนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ถ่ายได้แล้วก็ผลงานออกมาสวยๆครับ โอเคครับพร้อมครับเดี๋ยวจะเดินเอ่อลำกันแบบเมื่อกี้นะแล้วก็เล่นหัวเราะหัวเราะ โอเคพร้อมครับไปเลยครับ action โอเคสวยมาก เลนส์ยี่สิบสี่ wide angle นะครับใครบอกว่าเลนส์ตัวนี้ถ่าย portrait แล้วไม่สวยไม่จริงหรอกครับมันขึ้นอยู่กับการเลือกมุมของท่านนะครับและการ position แบบนะครับตรงนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีมุมที่ดี ทุกอย่างก็ออกมา perfect ครับไม่ต้องห่วง โอเคครับช็อตนี้คงจะเป็นช็อตสุดท้ายสำหรับวันนี้เนื่องจากหลาย ๆ อย่างก็คิดว่าผมคิดว่า ภาพที่ผมได้ก็โอเคแล้วครับผมพอใจมาก ช็อตนี้ผมเรียกว่าช็อต finale ครับจะเป็นสองคน กำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตกนะครับชิลๆสบายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ดีครับสวยมากเปิดหน้าโอเคเปิดหน้ามาทางนี้นิดนึงดีดีจ้ะดีครับโอเค แล้วก็คุยกัน อ่าฮะสวยครับ หนึ่งสองใหญ่มาไม่น้อยโอเค เอาอ่า อ่าฮะ ดีมากเอาเอาสายสายไปทางนี้ สายตรงนี้สายตรงนี้ โอเค ดีครับ ดีครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ถอดมือเอามาฝากคนกันนิดนึง มาเปิดหน้ามาอีกนิดนึงโอเคดีครับ เรามอง sunset ด้วยกันสองคนมีความสุข ท่านผู้ชมครับ การถ่ายภาพ wedding นั้นไม่ยากและก็ไม่ง่ายด้วยครับ แต่การถ่ายภาพ wedding นั้นมีสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่ควรจะลืมนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ควรจะไป สนิทสนมกับคู่บ่าวสาวก่อนครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่สนิทกับเขาแล้วก็เขาจริงจานเพิดเผินกันการเกรงกันอันนี้ไม่ดีนะครับภาพจะออกมาไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปพูดคุยกันไปทำความรู้จักกันอะไรเนี่ยดีมากครับข้อที่สองครับอุปกรณ์ของท่านอย่างผมเนี่ยนะครับผมรู้ว่าผมจะมาทะเลผมรู้ว่าผมจะถ่ายมุมยังไงผม survey มาก่อนเพราะฉะนั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องการเลนส์กว้างๆเลนส์ยี่สิบสี่เลนส์ยี่สิบแปดอะไรพวกนี้ คุณผู้ชมก็เหมือนกันครับถ้าเกิดรู้ว่าจะไปถ่ายที่ไหนเนี่ย survey มาเรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมนะครับ ข้อที่สามครับ เรื่อง background เรื่อง background นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิด background รกเกินไปแล้วมันก็